Whoa!
วันนี้จะทำปลาแดดเดียวนะคะ ปลานิลแดดเดียวขึ้นมาจากสระ อันนี้หมักแล้ว หมักไว้สักสิบห้านาที ล้างปลาให้สะอาดขอดเกล็ด น้ำหมักก็มีน้ำปลานะคะ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ชูรส มันจะมันจะออกไม่ไม่เค็มมาก มันจะพอดีกิน แล้วก็จะจะมีวิธีการตากแบบไม่ให้แมงวันตอมอะค่ะ จะได้แมงวันคือตากแดดแบบไม่ต้องใส่มุ้งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูวิธีการอีกทีหนึ่งค่ะ